งานนี้ใกล้จะมาถึงแล้วกับประเพณีสารทไทยกล้วยไข่เมืองกำแพง
ค่ะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะเขามีการแถลงข่าวค่ะเตรียมจัดงานใหญ่นะคะสืบสานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่แล้วก็ของดีเมืองกำแพงเพชรค่ะ นี่แหละค่ะที่ห้องประชุมอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะคะนายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะคะพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็คณะกรรมการจัดงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่ค่ะแล้วก็ของดีเมืองกำแพงเพชรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะท่านเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยได้มีการกำหนดจัดงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่แล้วก็ของดีเมืองกำแพงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะคุณผู้ชมจัดขึ้นที่บริเวณลานหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชรแล้วก็บริเวณลานโพเพื่อที่จะเป็นการสืบสานงานทำบุญวันสารทไทยประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวจังหวัดกำแพงเพชรและที่สำคัญก็คือส่งเสริมอาชีพการปลูกกล้วยไข่แล้วก็ให้คงเอกลักษณ์เนี่ยเป็นผลไม้ประจำถิ่นของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ประกอบการของจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกำแพงเพชรให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ
ในงานที่จะคุ้นชินเลยนะครับก็จะมีขบวนแห่รถกล้วยไข่ที่ยิ่งใหญ่ตระการตาในงานมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าพื้นบ้านกิจกรรมการแสดงเวทีมหรสพทุกคืนสำคัญสุดที่ผมชอบดูเลยก็คือการประกวดสาวงามธิดากล้วยไข่ การแข่งขันการกวนกระยาสารทประเภทรสชาติประเภทลีลาประกวดกล้วยไข่ดิบและสุกรวมถึงการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ผมเรียนให้ทราบของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรมีตลาดย้อนยุคด้วยและยังมีเสน่ห์ก็คือการทอดผ้าป่าแถวในอุทยานประวัติศาสตร์นะครับกำแพงเพชรซึ่ง คุณสบธนาอ่านประเสริฐผอ.ททท.สุโขทัยก็บอกว่างานนี้เป็นอัตลักษณ์ที่ควรจะส่งเสริมและอยากเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาเที่ยวงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง สอง ตุลาคมนี้ครับ
ค่ะ